เคไงสวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่เกมเจ็ดบาปอีกเช่นเคยนะวันนี้มาแบบรวดเร็วทันใจเลยครับมาดูกันว่าถ้าผมอัดคลิปเนี่ยโชคมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะหลังจากตัวอลิสแสงไปเนี่ยที่ผมแอบเปิด แม่งเปิดไม่ได้เลยโคตรอย่างนานนะแต่ว่าคือได้ตัวอื่นไปแหละมันก็ทดแทนกันได้ไหมนะคือเราอยากได้ตัวหน้าตู้ไงทีนี้เนี่ยมาดูกันครับว่าถ้าเราไม่มีเพชรถึงการันตีเนี่ยเราจะเปิดได้หรือเปล่านะสำหรับตัวนี้คือน้องบุญเติมเนี่ยเป็นน้องคู่ช่องอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัวละครหลักในการเล่นในช่องของผมเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาไวก็ดีนะครับอย่างน้อยให้รู้ว่าเราเนี่ยกดน้องบุญเติมตัวแรกมาเยอะแค่ไหนนะอ่ะลุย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  คือถ้าเปิดได้เร็วนี่คือแบบ น้องรักเกินถ้าเปิดรอบแรกได้นี่คือคอนเทนต์เลยนะ โอ้โหลูนสี่ตัว <laughs> คือ มันก็ไม่มีทางไปไม่ได้อยู่แล้วหรือเปล่านะแต่คือถ้าแบบสามร้อยแล้วได้ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยคือสุดยอดเลยนะคือแบบสุดยอดเลยนะคือตอนเนี้ยเดี๋ยวถึงสุดยอดเลยนะ <laughs> เอส เอส อาร์ ให้มันมาก่อนแต่ตู้ปกติอะ rate มันก็จะแบบค่อนข้างจะ เน่าหน่อยอะเนาะคือตู้เฟสมันก็เป็นตู้ที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะแล้วนะครับยังออกยากเลยนะตู้ปกติเนี่ยก็ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือเปล่านะที่จะออกมาก่อนการันตีเนี่ยฮะ อ่ะมามายังไงเราก็ต้องมีแบบโชคในตัวถูกไหม ใช่ครับแม่งไม่ออกมาสักทีแม่งอยู่แต่ในตัวเนี่ยไอ้เวรเอ้ย ผมได้กลิ่นอะรอบนี้แหละมาแน่นอน ออกมาแต่ผิดตัว แม่ <laughs> ตัวในเลทไม่โผล่แล้วโอ้โหคือได้กลิ่นแต่กลิ่นผิดคนเนี่ยโอเคอ่ะรอบนี้ก็ได้มารอบนี้ก็ได้ไหม อ่ะไม่เอาแล้วอ่ะ <laughs> ขอร้องเยอะเนี่ยก็ไม่มาเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยตลอดเลยนะเวลาผมจะมาเปิดกาชาแต่ละรอบเนี่ยนะคือต้องเปิดแบบไม่ค่อยสนใจอะไรมันแบบออกก็ออกไม่ออกก็ช่างมันอืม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 อ่ะมามามาเอาเปิดทิ้งเปิดทิ้งเปิดขว้างเนี่ยอย่าไปสนมันเลยมันเลยมันไม่มาอยู่แล้วนะครับ มันก็สมใจนึกเนี่ยมันก็สมใจไปดิ <laughs> เออแต่ดวงตู้ปกติผมมันไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่อ่ะนะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ค่อยจะหวังอะไรจากตรงนี้มากนะครับแต่เราก็ยังคงมีความหวังอยู่นะ เข้าใจไหม อ่ะน้องบุญเติมมาครบสามร้อยมาปึ้ง ครับ สามร้อยได้ตัวเดียวโอ้แล้วแม่งตัวซ้ำด้วยตอน <laughs> ตู้หนึ่งมันมีตัว เอส อาร์ ตั้งกี่ตัว ออกยากไม่พอมึงออกซ้ำอีกนี่คือแบบว่าล็อกตัวหรือเปล่าหึม ทำไมดวงมันเน่าได้ขนาดนี้แน่ คือสักตู้หนึ่งได้ไหมนะ คือแบบผมไม่ได้ แม่ <laughs> ตัวหน้าตู้มันเพิ่มเรทก็ออกมาดีตัวอื่นอ่ะช่างมันก่อนเร็ว เออทำไมมันทรมานอย่างนี้ น้อง เดี๋ยวพี่จะได้ทำคลิปไง ออกมาเถอะนะ นะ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 นี่ขอร้องแล้ว <laughs> มันจะไม่ออกจริงๆอ่ะเนี่ย อ่ามามาอีกสักรอบอีกสักรอบนึง ตอนนี้แหละนะ ตอนนี้คืออะไร ตอนนี้ได้เวลาเติมเพิ่มแล้ว จากจังหวะเนี่ยนะ โอ้โห น้องราคาแพงเหลือเกิน แล้วออกมาเป็นตัวอะไรอีกวะเนี่ย คือตัวละครน้องบุญเติมตัวนี้ยังไงผมก็ต้องมีให้ได้เนี่ย เพราะว่า skill นี่ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วตัวละครแบบ โอ้โห ตัวในตู้จริงๆมันก็ไม่ได้มีเยอะเลยเนี่ย มันมีแค่กี่ตัวเอง อ่าไปเติมก็ได้ไปเติมก็ได้
ร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมนะร้านเติมเกมมือถือที่ได้ราคาถูกสะดวกเติมไวบริการดีถูกใจแน่นอนนะครับเพียงแค่สอบถามทางเพจแคปรูปราคาในเกมที่ต้องการแล้วก็โอนนะครับเรียกได้ว่าเร็วจัดประหยัดจริงเรื่องเติมเกมนะลิงก์จะอยู่ข้างล่างตรง description นะครับ
มา ต่อนะ <laughs> ถ้ามันออกก่อนการันตีนะ จะดีมากเลยนะฮะ เราอย่างน้อยจะได้สักสองอันติอะไรเงี้ย น่าจะดีนะแต่เราหวังมากไปป่ะวะ เหลือแค่สามครั้งเองเนี่ย ก็ โอ้โห ดีนะไม่เงินหมดเนี่ย อ่า โอเคแหละ ตู้อย่างนี้เราอาจจะแบบดวงซวยหน่อย ไม่น่าเป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราไปรอตู้หน้าอะไรเงี้ย แบบดวงแบบปึงปึงปังปังตะลังตุงปุ่งอะอะไรเงี้ย เออ คือ น่าจะได้รอจริงๆอะ เออ น้อง น้องบุญเติม คืออวยขนาดนี้ไม่ออกเหรอ ฮะ <laughs> ใจร้ายเหลือเกิน <laughs> โอ้ ตู้นี้คือเลทอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ อย่างน้อยเราก็ได้น้องบุญเติมแล้วนะครับ สังเกตเห็นว่านี่ผมยังใช้ภาษาไทยอยู่เลยเนี่ย รีบเติม <laughs> รีบทำคลิปเนี่ย โอเค ก็ ประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วตัวละครมันก็ เรทตั้ง ศูนย์จุดห้า ผมสามารถได้เอเลนสองตัว เดียเน่ตัวหนึ่ง แล้วก็เอเลนเต้อะเนาะ ได้ยังไงก็ไม่รู้ ยิ่งได้ซ้ำตัวไอ เอเลนแดงเนี่ย ผมแบบ อื้อหือ เอเลนฟ้าไม่ได้เลย คือเอเลนฟ้าเนี่ยอย่างน้อยเราได้มาจะมีโอกาสไปเล่นอย่างอื่นได้เยอะเลยเนี่ย ไม่เอามา เจริญเจริญนะ อืมๆ ปิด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 อะไร ปิดคลิปนี่แหละ